เจิมนางเอกคนใหม่ของช่อง ลือหนักโบว์ เมลดาเสียบละครแทนแต้วณฐพรค่ะ ผันตัวเป็นนักแสดงนางเอกของช่องสามเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับสาวโบว์ เมลดาที่ได้เซ็นสัญญาร่วมงานกับทางช่องสามเป็นเวลา ห้า ปี และเตรียมเปิดกล้องประเดิมเรื่องแรกกับผู้จัดชื่อดังคุณออฟพงษ์พัฒน์แถมได้ประกบกับพระเอกระดับต้นๆของประเทศอย่างณเดชน์คูกิมิยะอีกด้วย และทันทีเมื่อมีข่าวออกมาว่าโบจะเล่นละครคู่กับณเดชน์หลายๆคนเดากันไปต่างๆนานาว่าจะเป็นเรื่องมิติที่สามซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการวางตัวพระเอกนางเอกไว้แล้วว่าเป็นณเดชน์คู่กับแต้วณฐพร งานนี้ทำเอาหลายๆคนสงสัยว่าแต้วโดนปลดจากละครเรื่องดังกล่าวและดึงโบมาเล่นแทนหรือเปล่า ล่าสุดค่ะทางคุณดิวปิ่นกมลผู้บริหารช่องสามก็ได้ออกมาเผยว่าละครเรื่องมิติที่สามนางเอกยังเป็นแต้วเหมือนเดิมค่ะส่วนโบจะได้เล่นประกบณเดชน์ในอีกเรื่องหนึ่งและเป็นละครที่สาวโบและณเดชน์จะเล่นด้วยกันนั้นเป็นแนวลูกทุ่งอีสานและเตรียมจะเปิดกล้องในเดือนหน้าค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ